มาดู สวน อุ้ยมีคนป่า คนป่าอ้วน ทำอะไรคนป่าอ้วน ไหนต้นจะปีเธอไหนโดกหายไปหมดแล้ว โดกอะยังอยู่เปล่าโดกอะ เอาเอาเอาช็อตเปล่า ก็มันจะช็อต ว่าต้นนู้นนะโดกหายไปไหนต้นขาอ๋อพอตัดทิ้งเหรอ ลมเย็น ทำอะไรอะ
ทำฉากจะโตไปตอนนี้นะ
อืม ทำฉาเนี่ย เอาต้องทำฉาแล้วนะ
เริ่มอะไรนะ
ลงไปนอนไปตรงนู้น
อย่าไปต้อง
ตรงนี้ไม่มีอะไรมีแต่ต้นไม้
ต้อง
ตรงนู้นดีกว่า ลองดูมันทำอะไรวะน่ะ ยังเข้าวินอ่ะ นอนเปรย์น่ะ ไม่เต็มเลย เลียใหญ่ นมมันตั้งเต้านะ ตั้งไหม หรือปกติ
เออก็ตั้ง จะท้องอีแน่
หรือมันอ้วน
ไม่รู้ว่ะ
นมมันใหญ่อ่ะปกตินมต้องติดดิหรือยังไง ห้อยไว้สิ หมวกกับ แก้วน้ำจะถือทำไมอ่ะ
ไม่ไหนครับ
นะหาแง่งแง่งที่แข็งแรงแข็งแรงห้อยเอา หาแง่งนั้นน่ะ ระวังลวด แต่มันจะฉุนเธอ อย่านะเดี๋ยวโดนลวดนะนะ ได้อยู่ ขี้แล้ว มีเห็บเป้าดูดิ ไม้เอาออกไปไม่ต้องมาถือหรอก
เตรียมตังค์นะตัว มาหลายตัวอยู่
<laughs> ก็ที่เธอมีนั่นแหละ
หมดโดด เนี่ยเนี่ยลงลงว่ะนมลงตรงเนี้ย
คือ มันใหญ่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ได้เขาไม่ได้พูดถึงหัวนมนะ เขาพูดถึงฐานตรงเนี้ยฐานตรงเนี้ยมันมันหย่อนลงมาหน่อยไหม
ก็ใช่ ไม่ใช่ ตรงนี้มันมีหรือมันอ้วน
แกเนี่ยมันต้องลุ้น
ปกติมันไม่มีตรงนี้ไง เข้าใจไหม ถ้านมมันไม่ท้องอ่ะ
อืม
แล้วยังไง
ก็ไม่รู้เลยว่ามันอ้วนหรือมันท้อง
เอา
ถามหมอป่ะ ไม่ต้องหรอก
เนี่ยอย่างตัวเนี้ยมันไม่ไม่ไม่มีไงใช่ไหม
นี่เหรอ
เออไม่มี
ก็มันทับไปเมื่อวานนี่ไง
เนี่ยมันไม่มีนม มันไม่มีนมลงไงอันเนี้ย เห็นปะ
มองไม่เห็นนมเลย
เออ มันไม่มีนมลง แต่อันนั้นมัน มันมีนมลงอ่ะ
ไอ้นมเล็กเลยเนี่ยเออว่ะ ไม่เหมือนกันหรอก
ฮะ
ไม่เหมือนกันดูดิ
ก็คือว่ามันท้องเหรอ หรือยังไง หรือมันจะออก
ใหญ่ตัวนู้นก็ไม่มีเลยนะ
เออ
หัวนมจุ่มเลย
แต่อีหลังไหนวะอีหลัง อีหลังมี มีไหมเธออีหลัง อะ กลัวมันเปล่า กลัวอีแดงปะ
น้ำลายเยิ้มเลยอีแดง
เป็นไรอ่ะ มันเคี้ยวเอื้องอะดิ แดงมีไหม แดงก็ดูเหี่ยว
ไม่รู้อ่ะมันออกไม่รู้ ผมว่าไม่รู้จะได้ออกหรอดูไม่ออกเลย
ๆหืม
ดูไม่ออก อ้วนในท้องอ่ะ บอกสิ เนี่ยอ้วนหรือท้อง
<laughs>